และช่วงที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วครับนี่คือเกมทุนไทยคำต่อคำ
เกมทุนไทยคำต่อคำ กติกา 1. ทีมงานจะมีโจทย์ให้นักแสดงแต่ละคนต้องพูดคำในหมวดนั้นเรียงกัน โดยคำตอบต้องไม่ซ้ำ 2. ใครพูดคำตอบซ้ำจะถูกตัดออก 3. เล่นทั้งหมด 3 รอบโดยแต่ละรอบนับคะแนนดังนี้ อันดับ 1 15 คะแนน อันดับ 2 10 คะแนน อันดับ 3 5 คะแนน 4. เล่นครบ 3 รอบใครที่ได้คะแนนสูงเป็นอันดับ 1 คือผู้ชนะ
โอเคนะ
ครับผม
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยให้บอสเริ่มก่อน
ครับ
นะโอเคโจทย์แรกของเราคือ จังหวัดครับ จังหวัดในประเทศไทยมี 77 จังหวัด คิดให้ไว นึกให้เร็วกำลังจะเริ่มใน 3 2 1 บอสครับ
กรุงเทพครับ
กาญจนบุรีครับ
นครราชสีมาค่ะ
น่านครับ
อยุธยาครับ
เลย
กระบี่ครับ
เร็ว3
ตัง
ตัง
ตังจังหวัดไหมอ่ะ
เป็น
ใช่ตากครับ
ตาก
พังงา
เชียงใหม่
เชียงใหม่
สงขลาครับ
สุพรรณบุรีนี่เป็นจังหวัด
โอเคทะเลครับ
แม่ฮ่องสอนครับ
แม่ฮ่องสอน
สุราษฎร์ครับ
ถูก
ปราจีนบุรี
ไปครับ
สระบุรีครับ
ลพบุรีค่ะ
ระยองครับ
ยะลา
3 2 1หมดเวลา แปะก่อนเลยนี่ตกรอบคนแรกนะครับ
นั่นน่ะสิเครียดอ่ะ
โอเค ไปต่อนะครับยังอยู่โจทย์เดิมห้ามซ้ำของเดิมเช่นกันตั้งสติดีๆเดี๋ยวเริ่มที่พี่ตัวก่อนนะครับพี่ตัวพร้อมเริ่มครับ
ชัยนาทครับ
ตราดค่ะ ใช่ไหม
ถูก
ทะเลครับ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
อุทัยธานี
พี่ตัวครับ
ฮะอ่างทองอ่างทองไง
ไปสิแพ้ว
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
สมุทรสาครครับ
ระนอง
ระนอง
สิงห์บุรี
สมุทรสงคราม
เอาแย่แล้ว
เร็วเร็วทะเล3
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรา
สมุทรปราการนะ
สมุทรปราการ
ลพบุรี
ลพบุรี
ไปแล้วอ่ะ
ลพบุรี3
เหลืออะไรอีกวะ
แปะเลยนี่ตกรอบ2คนนะครับ
เครียด
สูตรรักไม่รู้ลืม
เครียดมาก
เธอ ตอนนี้เหลือแค่นี้3คนนี้ได้คะแนนแน่ๆแล้วนะครับ อาจจะได้มากได้น้อยแต่มาลุ้นกันเอาให้จบเกมโหเมื่อกี้จะบอกว่าเล่นเก่งมากจังหวัดหายไปเยอะมากแล้วนะครับ
หมดประเทศแล้วป่ะครับ
ทีมงานครับ ตอนนี้ต้องตั้งสติเลยครับเริ่มจากแพรวนะครับจังหวัดที่ยังเหลืออยู่มีอะไรบ้างแพรว
ลอสแอนเจลิสลอสแอนเจลิส
เริ่มครับ <laughs> อยากแกล้งเขา
ซานฟาน
ระนองเหรอคะระนอง
ละนอง
ไปแล้วป่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับโอเ
ไปแล้ว
โอ้ย
ค
โอ
แพ้รว5คะแนนได้คะแนนอยู่ได้คะแนนอยู่
เอาละเอาละเอาละ
เอาละ ศึกแห่งศักดิ์ศรีเอาละ
ผมคิดไม่ออกเลยเนี่ย
เครียดเลย
บอสกับทะเลครับ
เครียดเลย
โอเคครับ
ครับผม
มันยังมีจังหวัดอะไรเหลืออยู่ลองนึกดีๆให้เวลานึก
ซิดนีย์เหรอซิดนีย์
ซิดนีย์ไม่น่าใช่นะ
อ่า
ไม่น่าใช่นะอ้าวสองคนนี้ครับใครจะเป็นที่หนึ่งในเกมนี้ชื่อจังหวัดที่ยังเหลืออยู่ทะเลเริ่มก่อนนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
ครับผม
ปักกิ่ง
เบตงครับ
เบตงไม่ใช่จังหวัด <laughs> อ้าวเกมนี้
เบตงอยู่ไหนอะครับ
บอสชนะไป
อยู่จังหวัดยะลา
เอาเหรอ
อำเภอเบตง
อ๋อ
เบตงเป็นอำเภอ
เองจะตอบว่าอะไรเมื่อกี้
สลับอำเภอกับจังหวัดแบบไม่มั่นใจว่า
ลำพูนอ๋อ
โอเคเท่ากับว่าทะเลได้ไป10คะแนนบอสได้ไป15คะแนน แล้วเราเก็บคะแนนกันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะใครได้คะแนนสูงสุด3เกมนะครับถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมนี้เลยนะครับเอ้าโจทย์ที่ได้อะไรใช่ไหมครับ
ได้ บ้านพร้อมที่ดิน
บ้านพอ
ไม่มีอะไรให้เลยครับมีแต่ความภาคภูมิใจกลับบ้านเท่านั้นเลยนะครับอ้าวมาดูโจทย์ที่ 2ขอแอบดู
แล้วถ้าแพ้ล่ะ
ให้พี่คิดโจทย์เลย <laughs> ให้พี่ตัวคิดโจทย์เลยครับอ่ะเกมโจทย์ที่2ครับโจทย์ที่2คือ
ได้ความอัปยศกลับบ้าน
อาหารไทย อาหารไทยมีอะไรบ้างลองนึกในหัวดีๆสิให้เวลานึกสัก3วิ5วิตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ใครตกรอบคนแรกบอสตกรอบคนแรกดังนั้นเรายังเริ่มที่เดิมโอเคนะครับ
แปะอีกแผ่นหนึ่งก็ได้ครับ
แตกก่อนเลย
ผมก็ไม่เคยกินด้วยเลย
มา
ครับ
อาหารไทยนะครับทุกคนโจทย์ในรอบนี้ครับบอสเริ่มเหมือนเดิมนะครับบอสพร้อมนะ3 2 1เริ่มครับ
แกงสับนก
เฮ้ย
น้ำพริกกะปิ
แกงส้ม
แกงส้ม
น้ำพริกอ่อง
หล่นปลาร้า
ไม่ย่างหล่น
เร็ว3
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเล
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทย ทะเลครับ3
น้ำพริกมะแขว่นครับ
มาคู
มีใช่ไหมมีไปต่อครับบอสครับ
นี่มะแขวน
ของดีเมืองน่านครับ
แกงฮังเลครับ
แกงฮังเลไปครับบอสครับ
โจ๊กหมู
โจ ได้ให้อ้าวพี่ตัวครับ
โอเคขอบคุณครับ
ข้าวต้มปลา
ข้าวต้มปลาแพรวครับ
น้ำพริกปลาทูค่ะ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกลงเรือครับ
อืม
ต้มยำปลาคัง
มีอาบอสครับ
หอยแมลงภู่
ไม่อันนั้นเป็นวัตถุดิบเร็ว
หอยแมลงภู่อบ
3หอยแมลงภู่อบ
อ๋อ
โอเค
พี่ตัวครับ
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นครับแพรวครับ
ยำวุ้นเส้น
ไปครับทะเลครับ
น้ำ พริกหนุ่มครับ
น้ำพริกหนุ่มไปครับบอสครับ
น้ำพริกตาแดงครับ
น้ำพริกตาแดงได้ครับบอสครับ
น้ำพริกมันเยอะจังน้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือไปย่างไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วพี่โอ้โห
บอสตกรอบอีกแล้ว บอสครับเราตกรอบ2รอบติดแล้วนะครับคนแรกด้วยครับ
ครับผม ครับ
ไปไวก็ไม่เครียดดีนะ
ผมจำได้แต่ ช่างมัน
อ้าวคนต่อไปพี่ตัวเหมือนเดิมนะครับโจทย์เดิมอาหารห้ามซ้ำจากเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วด้วยนะครับพร้อมนะครับพี่ตัวเริ่มครับ
น้ำพริกมะขาม
น้ำพริกมะขาม
น้ำพริกกะปิ
ฮะ
น้ำพริกกะปิไปแล้วแพรวตกรอบ
อันนี้คือตั้งใจขี้เกียจแล้ว
ตั้งใจแบบ
อะไรอ่ะเราต้องสู้สิเราต้องสู้สิแพรว
ไม่ไหวแล้ว เออ
อ้าวตอนนี้นะครับเหลือพี่ตัวทะเลบอสได้คะแนนครับเย้
ใช่ใช่
จะได้คะแนนมากหรือน้อยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับยังโจทย์เดิมครับอาหารไทยทะเลเริ่มก่อนทะเลพร้อมนะครับ3
ครับผม
2 1ไปครับ
น้ำพริกแมงดาครับผม
น้ำพริกแมงดา
ไส้อั่ว
ไส้อั่วครับพี่ตัวครับ
ข้าวยำครับ
ข้าวยำ
ไส้กรอกอีสานครับ
ไส้กรอกอีสาน
ใช่
แคบหมู
แคบหมู
อืม เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้ง
ใช่
หมูกระจกครับ ได้ไหมครับ
ได้สิ
หมูกระจกได้ครับ
อ่า
ส้มตำ
ส้มตำพี่ตัวครับ
โอ้เอาทุกส้มตำเลยเหรอ
กุนเชียงทอด
กุนเชียงทอด
แล้วอย่างงี้ผมกุนเชียงนึ่งได้ไหม
อ่ะถ้ากล้าตอบก็กล้าให้
เออ
ตอบเร็ว
กุนเชียงนึ่งครับ
ไปบอสครับ
ยำแหนม
ยำแหนมพี่ตัวครับ เร็ว
ยำวุ้นอ่ะไม่ใช่ยำ
3 2 1 หมดเวลา
อ่า ยำทะเล
เฮ้ยสองคนนี้เก่งอ่ะ
พี่ตัว ตกรอบ
สองคนนี้ได้อีกแล้วอ่ะ
สองคนนี้เก่งอ่ะ
เครียดมากเลย
ได้อีกแล้วนะครับโอ้ยสองคนนี้เก่งจริงๆเอ้า
โคตรเก่งเลย
ผมบอกแล้วให้เอาไว้
ได้คะแนนแน่เลยนะครับ10 กับ15คะแนนเดี๋ยวดูว่าใครจะได้
โอเค
น้ำพริกผมหมดแล้วนะ
นะครับ ลองนึกดูมันยังต้องมีนะมันต้องมีนะ
ครับผม
ทะเลเริ่มก่อนนะครับ
ครับ
ทะเลอาหารไทยไปครับ
มัสมั่นครับมัสมั่น
3มัสมั่นครับไปครับได้ครับบอสครับ
ได้ไหม
ต้มผักกาดจอครับ
ต้มผักกาดจอทะเลครับ
ใบเหลียงผัดไข่
ใบเลี้ยงผัดไข่บอสครับ
คะน้าปลาเค็ม
ไปสิทะเลครับ
ยอดฟักแมว
ใช่ครับไปครับบอสครับ
ไม่ก็
3 2 1 หมดเวลา
<laughs>
โอเค คะแนนรอบนี้นะครับพี่ตัว5คะแนนนะครับใครนะเมื่อกี้
บอส
บอสได้15คะแนนแล้วก็ทะเลได้10คะแนน
อ้าวพี่ทะเลที่หนึ่ง
อ๋อทะเลที่หนึ่ง
อ๋อ
เบลอเห็นไหม
ผมก็เบอร์เหมือนกันนะ
ท้าทายสติปัญญาพิธีกรมากเลยบอกเลยเอาทะเลที่1 15คะแนนบอสอีก10คะแนนนะครับรวมคะแนนหน่อยไหมรวมคะแนนหน่อยไหมตอนนี้ใครได้คะแนนเท่าไหร่แล้วว่างครับ
ตอนนี้คะแนนเท่ากันครับ ทีมทะเลได้ 25 คะแนน แล้วก็บอสได้ 25 คะแนนครับ
เย้
แพ้5คะแนนตัว5คะแนนครับ
โอเค
แต่ตอนนี้บอสมี5 1 0อยู่
ศูนย์อยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
เกมสุดท้ายสู้ๆครับอย่างน้อยเราอย่าเอาไข่กลับบ้านนะครับ
สู้สู้สู้
โอเคครับ
โจทย์สุดท้ายโจทย์ที่3ครับ อันนี้แอบยาก
อ้าว
อันนี้แอบยากตั้งสติดีๆเลยนะครับ โจทย์รอบสุดท้ายคืออะไรก็ได้ที่มีคำว่าไทย อะไรก็ได้ที่มีคำว่าไทย แต่ต้องมีความหมายนะครับ
มีความหมาย
อะไรครับ
ต้องมีความหมายหลายคนอาจจะถามว่าไทยสะกดด้วยยอยักษ์หรือไทยทอทหารปกติได้ไหมได้ขอให้อ่านออกเสียงว่าไทย
หมายถึงว่าต้องลงท้ายด้วย
ไม่จำเป็นต้องลงท้ายมีคำว่าไทยอยู่ตรงไหนของคำนั้นก็ได้
มีตรงไหนก็ได้
โอเคครับ
แปะเลยไหม
โอเคนะครับ
แปะเลยป่ะ
สู้ๆนะครับบอส
ได้เลยครับ
โอเคซึ่งเราต้องเริ่มก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรา แพ้คนแรกโอเคนะ
ได้
ไม่อยากจะย้ำเลยอ่ะอ้าวเริ่มที่บอสเหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับ ผมไทยเลย
อะไรก็ได้ที่มีคำว่าไทย
ครับ ครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ไททานิก
ไททานิกไป
โอ้
โอ้ย
แต่ถือว่าได้พี่ตัวครับ
ว้าว
น้ำยาอุทัย
น้ำใจอุทัย
ประเทศไทย
ประเทศไทยครับทะเลครับ
แตงไทยฮะ
แตงไทย
ทุนไทยฮะ
ทุนไทย เนี่ยรักตายเลยเอาบอสครับ
คนไทย
คนไทยพี่ตัวครับ
ผ้าไทย
ผ้าไทยแพรวครับ
ไทย PBS ค่ะ
อยากให้คะแนนพิเศษเลยอ่ะสองคนนี้ขายของเก่งมากเลยเอาทะเลไปครับ อะไร
ดนตรีไทยครับ
ดนตรีไทยบอสครับ
ตำไทย
ตำไทยบอสครับ
ไทเทเนียม
ไทย <laughs> มันมาโทนนี้นะไททานิกไทเทเนียมนี่นะ พี่ตัวครับ
รำไทย
รำไทย แล้วครับ3 2 1หมดเวลา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้แล้ว
เอาไปไหนแล้วกระดาษ
อ่ะแปะเลย
ได้แล้วเธอได้แล้ว
ไข่แตกขอบคุณแล้วที่ไข่
ได้แล้วแปะเลยนะครับ
ไข่แตกแล้ว
แตก
ตกรอบคนแรกแล้วนะครับตอนนี้เราเหลือ4คน4หนุ่มนี่ต้องแข่งกันนะครับโจทย์เดิมครับอะไรก็ได้ที่มีคำว่าไทยห้ามซ้ำจากที่พูดมาแล้วทะเลเริ่มก่อนนะครับทะเลพร้อมเริ่มครับ
ไทย
ไทยอะไร3 2 3 2
ไทยยากิครับ
ฮะ
ขนมปังปลาญี่ปุ่น
อ๋อโอเคได้ไปบอสครับ
มวยไทยครับ
มวยไทยบอสครับ
วิทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ขโมยกันนี่
ผมรอโคตรนาน
ขโมยกันเห็น
อ๋อเก็บไว้อยู่
เอาเร็วบอสครับ 3 2
ไทยวัสดุ
ไทย เยี่ยม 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 ให้มันได้อย่างนี้สิวะ พี่ตัวไปต่อนะครับ
เรือนไทย
เรือนไทยครับทะเลครับ 2 1หมดเวลาโอ้โห
คิดไม่ออก
นี่รอบนี้เพียงพล้ำยอมจริงทำไมเรานึกไม่ออกเหรอ
ไม่มีแล้วครับ
หมดเลยครับในหัวผมว่างเปล่ามากเลย
มีอย่างเดียวเมื่อกี้เขาตำไทยผมเหลือตำไทยไข่เค็ม
ทำไมไม่พูดอ่ะเสียดายอ่ะ
ดูขี้โกงไปฮะ
ไม่ถ้าอยู่มีคนโกงกว่านี้ อ้าวยังอยู่โจทย์เดิมครับแต่ว่าตอนนี้สรุปคะแนนกันก่อนนะครับบอสทั้งสองบอสรวมถึงพี่ตัวนะครับได้คะแนนแน่นอนในรอบนี้นะครับ จะ50หรือ15คะแนนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคนต่อไปคือบอสโจทย์เดิมอะไรก็ได้ที่มีคำว่าไทยเริ่มครับ
ปูไทย
ปูไทย
อาหารไทย
เดี๋ยว ให้บอสก่อน
โทษครับ
เรายังอยู่ในเกมนะ
โอเคครับ
โอเค อ้าวเริ่มครับ 3
อาหารไทย
มีคนโกงกว่านี้
มีคนโกงกว่านี้
ไปครับพี่ตัวครับ
ขนมไทย
ขนมไทยครับบอสครับ
ไทยลื้อฮะ
ไทยลื้อไปครับบอสครับ
อุทัยทิพย์
อุทัยทิพย์ไปแล้วป่ะ
ไปแล้วครับ
ซ้ำแล้วครับเรียบร้อย
หนูไทยทิพย์
ใช่อันเดียวกันโอเคตกรอบบอสได้5คะแนนโอเคในเกมนี้นะครับตอนนี้เหลือ2คนต้องสู้กันนะครับระหว่างพี่ตัวกับบอสนะครับ สู้ๆนะครับโจทย์เดิมนะครับอะไรก็ได้ที่มีคำว่าไทยพี่ตัวเริ่มก่อนเริ่มครับ
ข้าวไทย
ข้าวไทย
ไทยทศมิตร
ไทยทศมิตร พี่จ่ายต้องมาแล้วเอาพี่ตัวครับ
ฮะ ไทยสมิธได้ไหม
ไทยสมิธ มันเข้าการเมืองได้ไงวะเนี่ยเอ้าบอสครับ
หงไทย
หงไทย
โอ้
ไปครับพี่ตัวครับ
เมืองไทย
เมืองไทยได้ครับบอสครับ
กรุงไทยฮะ
กรุงไทยพี่ตัวครับ
อัญมณีไทย
เนี่ยเริ่มไปเรื่อยๆแล้วบอสครับ
แบงค์ม่วงไหมม่วง
เมืองไทยประกันชีวิต
มันเริ่มขายของไปครับพี่ตัวครับ
เงินไทย
เงินไทย บอสครับ 3 2 1หมดเวลา โอเค บอสครับได้10คะแนนในเกมนี้พี่ตัวได้15คะแนน สรุปคะแนนกันก่อนครับสรุปกันคะแนนหน่อยจากน้อยไปมากเริ่มเลยครับ
ยากจริง
ตอนนี้นะครับก็คะแนนเท่ากันนะครับผมคุณบอสกับคุณแพรได้ไป5คะแนน
เย้ อย่างน้อยไม่โบอย่างน้อยไม่โบ
ที่3ครับของเรา20คะแนนครับ
เย้พี่ตัว20คะแนนตอนนี้เรา2คน ครับ เอาที่1เลยครับ
ที่1นะครับผมได้ไป35คะแนนคุณบอสครับ
เย้ ทะเลได้กี่คะแนน
25คะแนน
โอ้ห่างกัน10คะแนนนะครับอ้าวเกมวันนี้เรียบร้อยตามนี้นะครับชนะอยากได้อะไรครับ
อยากให้ ตัวลำให้ดู
เฮ้ย
อุ๊ยไม่ค่ะ บอล
เริ่มโบยกันแล้ว
ขอร้อง
ผมว่าเช้าแล้วนะ
พอไม่เป็นไรไม่ต้องมีใครทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ฝากละครดีกว่าเอาแต่ละคนเลยเป็นตัวแทนเดี๋ยวให้ Lady First นะ Lady First นะครับอนินการเริ่มก่อนแอลจ้า
ได้ค่ะโอเคได้ค่ะยังไงฝากเรื่องนินการด้วยนะคะนอกจากจะได้เห็นสถานที่เที่ยวแล้วก็ยังได้เห็นแบบความอยู่ร่วมกันของชาวกะเหรี่ยงชาวมอญแล้วก็ชาวไทยรวมไปถึงเห็นอาหารแล้วก็เห็นความอบอุ่นในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
นะครับติดตามได้กับนินการ Be My Be Yours ครับเมื่อรักส่องสว่างเชิญครับ
โอเคก่อนนะ ยังไงก็ฝากซีรีส์ Be My Be Yours ด้วยนะครับผมเมื่อรักส่องสว่างนะฮะก็จะได้เห็นวัฒนธรรมไทยลื้อกันแล้วก็เทศกาลเกี่ยงเป่งด้วยนะครับผมออกอากาศวันที่
17-18 พฤษภาคมนี้นะครับฝากด้วยครับ
ปิดท้ายด้วยสูตรรักไม่รู้ลืมครับเชิญครับ
เราก็มีชื่อเรื่องเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน
Oh yeah you know
ซึ่ง
เชิญเลย
เป็นคนเฉลย
ผมอีกแล้วเหรออะไรสูตร Love
Love
Don't Forget
เยี่ยมไปเลย
ครับฝากไปติดตามละครสูตรรักไม่รู้ลืมกันด้วยนะครับรสชาติในความทรงจำของคุณเป็นไงไม่รู้แต่ของผมคือลุงครับ
เหมือนจะกัดกันตลอดเทปแต่ว่ารักกันในช่วงสุดท้ายพอดีเลย
นี่คือเป็นละครเป็นซีรีส์วายเหรอ
เสนอเลยครับเสนอไปทางด้านนั้นเลยครับ เป็นรสชาติใหม่รสชาติใหม่นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับละครชุดทุนไทยทุนทางวัฒนธรรมของไทยสวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชมดังนั้นติดตามกันได้ผ่านหน้าจอไทย PBS ช่องหมายเลข3นะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปรวมถึงสามารถรับชมได้อีกครั้งทาง www.vipa.me และ VIPA Application แอบกระซิบนิดนึงนะครับละครชุดทุนไทยไม่ได้มีแค่3เรื่องนี้อีก3เรื่องยังรอเราอยู่ถ้ามีโอกาสได้มาพูดคุยกันแน่นอนในรายการของเรากับวิภาวีรูมวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย